อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อู้มางานนี้ต้องแบบมีแขนพยุงขึ้นแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะขอเสียงตบมือต้อนรับคุณอาเล็กธีรเดชอย่างเป็นทางการค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตให้
เชิญครับ
ซับเหงื่อแล้วก็สวมใส่แมสกันนะคะ
อ๋อใช่ครับ
อย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งเพลงนะคะอีกหนึ่งเพลงเนาะก็เมื่อสักครู่นี้เพลงเมื่อกี้ก็ถือได้ว่าเป็นเพลงประกอบละคร
อุ้ย
เอ้ย
เคยดูเหรอครับ
กามเทพจำแลงซึ่งมันมานานแล้วไงคุณก็อาจจะจำแบบว่าจำเนื้อไม่ได้บ้างไม่ได้บ้าง
อุ้ย อ๋ออ่ะ ไม่จริงครับผมอ่ะคือเวลา
นิดหนึ่งไม่จริงหรอ เมื่อกี้คือมุก
ผมอ่ะ สลับไม่ใช่คือผมอะ เวลามางานแบบนี้ฮะคือเราด้วยความที่เราเป็นนักแสดง
ทำไมคะ อืม
เราไม่ใช่นักร้องเพราะฉะนั้นการผิดเล็กผิดน้อยมันเป็นอะไรที่
อืม
เตรียมมาแล้ว
อ่า
คิดมา
คิดมา
ว่ามันคงจะดูตลกดี
เอาดูน่ารักเป็นแก๊ปแบบน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้นะคะ
จริงๆร้องถูกครับร้องให้ถูกมันร้องง่าย
เออ
ร้องให้ผิดอะร้องยาก
ลองยากนะคะ เห็นไหมน่ารักตลอดเลยคนนี้นะคะเอางี้ละกันได้ข่าวว่าก็ไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียวด้วยรู้สึกว่าจะมีของรางวัลพร้อมลายเซ็นของคุณมา
ครับผม โอ้วันนี้รางวัลเยอะมากวันนี้ของแจกแบบพรีเมียมเยอะมาก
เพียบ ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะก่อนที่เราจะนะคะไปร่วมพูดคุยกันแล้วก็ยังมีเพลงอีกหนึ่งเพลงนะคะมา
อันแรกเลยนะผมเป็นร่มจาก
อันแรก
Uranus Clinic ครับอันนี้คือช่วงนี้หน้าฝนเนาะเอ้ย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
หน้าร้อนนะขอโทษครับ
หน้าร้อนแต่บางทีก็จะมีพายุเข้ามาบ้างมรสุมบ้างเบาๆใช่นะคะอากาศอาจจะแปรปรวนนิดนึงแน่นอนว่าได้ใช้อยู่แล้วแล้วขอดูค่ะนะคะว่าขนาดก้านของร่มนะ
ประเทศไทยเนาะ
ก้านร่มนี่มันใหญ่มาก <laughs> เอา
เดี๋ยว ทำไมต้องมาโฟกัสการร่มด้วย
คือของเราเนี่ยนะคะไม่ได้บางๆไงจะบอกว่าแข็งแรงทนทานคุณขาพรีเมียมจริงๆเห็นไหมคะซักเข้าเปิดเข้าเปิดออกรูดขึ้นรูดลงง่ายๆรื่นเลยนะคะแล้วก็กัน
ครับ แข็งแรง ครับ ครับ นี่ เป็นปุ่มเป็นปุ่มนะฮะ
UV ด้วย ไหนลองกดปิ๊ง เห็นไหมสะดวกสบายแบบอัตโนมัตินะคะใครอยากได้มี5รางวัลค่ะเพราะฉะนั้นเราขอคนที่
ครับผม
มี บัตรแข็งๆในกระเป๋าขอเป็นบัตร credit card 5ใบมาเลย บัตร credit card ธนาคารไหนก็ได้5ใบค่ะอ๋อนี่คือมี sound สร้างความสนุกสนานใช่ไหม
ใช่เพลงของบูธเราปะฮะ ใช่ปะใช่เนาะ
ใช่ค่ะ sound เบาๆตรงนี้คือเพลงของคุณเรา
อ่ะใครมีอะไรนะฮะ
บัตร credit card 5ใบ
ครับผม
โชว์ค่ะแจกเลยร่มนะคะพรีเมียมพร้อมลายเซ็นของคุณอยู่ทางด้านนี้ด้วยเดี๋ยวพี่นุ้ยขออันที่โชว์ตรงนี้ด้วยเนาะใช่ไหมคะ ลายเซ็นของคุณอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ลายเซ็นอเล็กด้วยนะคะนี่นะ น่ารักมาก นี่ ใครอยากได้บัตร credit card 5ใบค่ะโชว์ค่ะ โชว์มาอย่างเดียวเลยนะคะก่อนที่จะขึ้นมาถ่ายรูปกับคุณอเล็กนะคะก็แน่นอนว่ ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนด้านนี้เนาะแล้วก็มีฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะที่บริเวณมือเนาะเพราะฉะนั้นก็เรายังอยู่ในส่วนของมาตรการการป้องกันโควิด -19 กันอยู่นะคะ มาด้านบนร่วมสนุกได้นะคะใครมีบัตร credit card 5ใบค่ะโชว์ได้เลย ร่มพรีเมียมมากเนาะกันแดดได้ด้วยกันฝนได้ด้วยช่วงนี้ก็ฝนตก
ใช่
บ้างบางวัน
อืม
กางร่มคือแข็งแรง
แข็งแรงจริงครับ
ทนทานใช่แล้ว แล้วก็เป็นแบบ กดปุ่มได้มีไหมมีไหม
มีไหมเอ่ย
บัตร credit card 5ใบใครที่มีไม่ถึง5ใบอยู่รอก่อนนะมีอีกหลายเกมมาก
ใช่แล้ว
มาแล้วค่ะ1ท่านค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณที่อยู่บริเวณด้านนอกพรมนะคะลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ชั้น1ชั้น2ชั้น3สามารถร่วมกิจกรรมกันได้
ใช่ครับวิ่งลงมาได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ บัตร credit card 5ใบค่ะโชว์อย่างเดียวแล้วเก็บเนาะมารับรางวัลด้านบนได้เลยนะคะพร้อมถ่ายรูป ฝากหลายๆท่านที่ถ่ายรูปเนาะก็แฮชแท็ก Uranus Clinic ให้เราหน่อยว่าจะได้เจอคุณอเล็กซ์กันบ่อยๆนะคะหลายๆอีเวนต์เลย
ครับ ใช่
มาค่ะ
มาเลยฮะ
มีไหมเอาเมื่อกี้ท่านนั้นได้ไหมเอ่ยเอากำลังหาอยู่ใช่ไหมคะ มา ร่มมี5รางวัลนะคะ ร่มมี5รางวัลมีไหม บัตร credit card 5ใบค่ะ เชิญค่ะโชว์อย่างเดียว
สวัสดีครับมาแล้ว
นี่ไง มาพร้อมกับน้ำโค้กด้วยนะคะ มา อันนี้เดี๋ยวพี่นุ้ยถือให้ไหม นี่ค่ะกัน UV ด้วยนะ ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวดิฉันห้ามลูกเดี๋ยวหน้าดำเปิดแฟลช
<laughs> เขาบอกว่าจริงๆห้ามกางร่มในที่เขาเรียกว่าอะไรนะมาแล้วครับสวัสดีครับ
ห้ามกางร่มในอาคารเพราะว่าจะหัวล้านใช่ไหมอันนี้คือคำก็เรียกอะไรอ่ะอุปมาอุปไมยสุภาษิตสอนใจ ดิฉันก็กางตลอดเลยนะ ไม่ล้านเลยหนามากเลยตอนนี้นะคะอ่ะมาค่ะมีอีกไหมหนึ่งรางวัลมาแล้วใครที่มีบัตร
มาครับ
credit card 5ใบนะคะธนาคารไหนก็ได้เนาะโชว์มาได้เลยมารับได้เลยนะคะเป็นร่มแข็งแรงนะคะแบบนี้พรีเมียมสุดๆเลยนะคะกันฝนได้กันแดดได้มีเป็นแบบเคลือบ UV ด้านใน
ใช่ มีที่ไหนฮะจู่ๆก็ได้ร่ม
ง่ายมาก มีอีกไหมคะ อ่ะโอเคงั้นขออนุญาตนะคะถ้าไม่มีแล้วขออนุญาตเปลี่ยนของรางวัลค่ะ
อ่าเรา
มาต่อเลย
อันนี้ก็ไม่อันนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะต่อไปนะฮะ
ใช่แล้วนะคะเป็น
เป็น box set
อ่ะ ใช่แล้วเป็น premium set เนาะจาก Uranus Clinic นะคะเป็น
ครับผม
power bank พร้อมกับในส่วนของปากกา
ใช่
และถ้าเกิดผิดกล่องนี่เลยด้านหน้ามีลายเซ็นของคุณอเล็กด้วยพรีเมียมสุดๆค่ะนะคะเกมต่อไปใครมีบัตร credit card ที่เขียนด้านหน้าว่า Wisdom ค่ะ Wisdom ค่ะ SCB First SCB Prime ค่ะ ใบเดียวได้เลยเหมือนกัน Wisdom ค่ะ SCB First SCB Prime ค่ะ Wisdom มีไหมคะ SCB First SCB Prime Beyond ค่ะ 5 รางวัลนะคะ มา
มีไหมฮะ
มีไหม Wisdom Wisdom กสิกร Wisdom ค่ะ ใครถือบัตรอยู่ โชว์แล้วก็มารับเลย premium set ตรงนี้มูลค่านะคะ 3,000 บาทเลย แจกให้ฟรีค่ะ Wisdom SCB First SCB Prime ค่ะ
นี่มาแล้วใช่ไหมเอ่ย
Prime Beyond ค่ะ SCB First SCB Prime แล้วก็ Beyond ค่ะ เชิญค่ะ
เชิญครับ
มาค่ะ ด้านนู้นค่ะ ด้านนี้ด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะ หนึ่งรางวัลสองรางวัลแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ premium set ของเรานะคะกับ power bank พร้อมกับนะคะปากกา
สวัสดีครับ
เหลืออีก 3 รางวัลค่ะ SCB First SCB Prime Beyond Wisdom ค่ะ แค่บัตรเดียวนะ แค่บัตรเดียวก็ได้รับรางวัลได้เลยนะคะ เชิญค่ะ ระวังลื่นนะคะ มี paper shoe มี paper อยู่เนาะระวังลื่นนิดนึงนะคะ เชิญค่ะ ค่อยๆ
สวัสดีครับ
เหลืออีก3ค่ะ อีก3รางวัลนะคะ
ครับ
มีไหม premium set เลยนะ ใครมีบัตร credit card ค่ะ SCB First SCB Prime หรือว่า Wisdom มาแล้วนะคะ ด้านนี้ เชิญค่ะ โอเค ถ้าใครไม่มี Wisdom ไม่มี SCB First SCB Prime นะคะ หรือว่า Beyond รอก่อนนะ ด้านโน้นค่ะ ยินดีด้วยค่ะ วู้มาเลย ด้านนี้ด้วยอุ้ย4รางวัลแล้วว่า เพราะฉะนั้นเหลืออีก1รางวัลสุดท้ายนะคะ โอเค มาค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ต่อเลยค่ะ มาค่ะ เชิญค่ะ รางวัลสุดท้าย อ่ะ ยังไม่หมด เรามีอะไรอีกหยิบออกมาโหคือ Uranus Clinic ของเราบอกเลยนะคะว่าสายเปย์จริง เรากลับมาครั้งนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าครบรอบ2 ปีกับ 12 สาขา
อ่า
นี่เยอะมาก ต่อไปเป็นสมุดโน้ต
อันเนี้ยผมชอบมากเลย
มันเป็นปกหนังด้วย
ใช่
ใช่แล้ว ปก cinema อุ้ย
ปกภาพยนตร์
อุ้ย อุ้ย
แฮ่
เฮ้ ปกหนังพร้อมลายเซ็นของคุณอเล็กนะคะ มากติกาต่อไป ใคร ที่
ใคร
ใช่รอเรือเราต้องชัดเพราะว่าคุณครูภาษาอังกฤษสอนเรามา
ครับ อ่ะใครที่
ใครที่มีบัตร credit card ค่ะ อ่ะ ยังอยู่ตรงนี้อยู่ ยังอยู่ตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
เพียงแค่มีบัตรเครดิต
ใช่แล้วนะคะ ใครที่มีบัตร credit card นะคะ เราขออันนี้นะ เราขอสัก3ใบ ใครที่
ข้างบนมีไหม
ดิฉันขออนุญาตเกียรติคุณนิดนึงได้ไหมคะ เกียรตินิดนึง ขอเกียรติ 5% นะคะ
มีบัตรเครดิตไหมครับ สามใบ
สำหรับใครที่มี3ใบที่มี3ใบนะคะ
สามใบ
มาค่ะ หรือว่าใครที่ได้รางวัลไปแล้วไม่ขออนุญาตเนาะ ขอสงวนสิทธิ์นะจ๊ะแบ่งรางวัลให้กับท่านอื่นบ้างเนาะ
ครับ
จะได้แบบได้รางวัลกัน ทั่วหน้า
มาครับ
3ใบค่ะ
คุณแม่มาแล้ว
ใครมีบัตร credit card หนึ่งใบเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมีกระเป๋าใบใหญ่มาก นะคะ เชิญค่ะ อันนี้จะเป็นรางวัลนะคะ
สวัสดีครับ
บัตร credit card 3ใบ นะคะ อันนี้3ใบมาเลยค่ะ เร็วค่ะ มาแล้วค่ะ ด้านนู้นค่ะ ใครที่รับรางวัลแล้วขออนุญาตลงทะเบียนให้เจ้าหน้าที่ของเรานิดนึง ขอหน้าอเล็กหล่อๆไปคนเดียวเลยนะคะ มาค่ะเร็ว เหลือเท่าไหร่อ่ะ หมดแล้วเหรอ ไวมากเหลือได้ค่ะ คุณผู้ชายได้ค่ะ เดี๋ยวสแกนอุณหภูมิก่อนนะคะโทษทีค่ะ แล้วก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ เชิญค่ะ และเหลืออีก1รางวัลในมือสุดท้ายแล้ว คุณผู้หญิง ชุดดำได้ค่ะ3ใบเนาะบัตร credit card 3ใบ โชว์บัตรแล้วเก็บนะคะ อันนี้แน่นอนว่าเป็น FC ตามโอ้โหกล้อง เลนเลินแล้วดวงแล้วนี่ก็คือ บอกเลยค่ะ <laughs> ต้องเดินดีๆนะคะ กล้องต้องประคองกันเอาไว้อ่ะต่อไป
ต่อไป
ดิฉันเกลียดอ่ะ ไม่นะ หลายคนเป็นลูกค้าเดอะมอลล์มี SCBM ขออนุญาต MC ก็พยายามจะเถิบไปขึ้นไปนะขึ้นไปข้างหน้าเรื่อยๆบังเลนไง เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้มีมาต่อแถวเยอะมากจริงๆสำหรับใครมีบัตร credit card ที่มีเลข5หรือเลข7ค่ะ โชว์ได้เลยค่ะ คึกคักมากตอนนี้นะคะกิจกรรมของเราแล้วก็วันนี้คุณอาเล็กธีรเดชก็ไม่ได้มา ร้องเพลงแค่2เพลงแล้วก็มาแจกของอย่างเดียวนะ ยังเหลืออีก1เพลงค่ะแล้วก็ จะมาร่วมพูดคุยเรื่องของการดูแลตัวเองกันนะคะ งั้นตอนนี้ เหลืออีกกี่รางวัลคะ อีก4 1 2ด้านล่างมาด้วยกันใช่ไหมคะคุณพี่เอามาด้วยกันเนาะ2คุณพี่เสื้อส้มท่านที่3และคุณโอเค4อ่ะตอนนี้หมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว
เอาไม่เอากระเป๋าเฉย
หมดแล้วนะคะหมดแล้วนะ แต่ว่าให้ลงทะเบียนก่อนได้เลยเดี๋ยวได้เป็นกระเป๋าผ้าเนาะ ไม่ทันแต่ว่าเดี๋ยวได้เป็นกระเป๋าผ้าแทนนะคะสำหรับคุณพี่เสื้อขาวใส่แว่นด้านหลังนะคะไม่แต่ตอนนี้คืนได้ค่ะอันนี้ได้ค่ะหมายถึงด้านหลังไม่ด้านหลัง อ่านนี้ประกาศนิดนึงนะคะว่าสำหรับการแจกของเราวันนี้ โอ้โหของรางวัลหมด ทุกอย่างเลยนะคะ หมดทุกอย่างจริงๆสุดยอดมากจริงๆนะคะ อันสุดท้ายค่ะ เชิญค่ะ เอาละค่ะ มีกระเป๋าเพิ่มอีกหนึ่งใช่ไหมคะให้ น้อง ขอบคุณค่ะ โอเค ก็สนุกสนานกันไปสำหรับการแจกของรางวัลนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมีเพลงอีกหนึ่งเพลงนะคะจากคุณอเล็กเนาะแล้วก็หลังจากนั้นจะมีในส่วนของการพูดคุยกันนะคะเรื่องของเคล็ดไม่ลับเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ครับผม
โอเคเหมือนเดิมเดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อ เนาะ ให้กับคุณบนเวทีเพลงสุดท้ายเพลงช้าเพลงเร็วคะมีแบบจังหวะให้โยกไหม
เออ เพลงมันมากอ่ะ
มันมากเลยใช่ไหม
ใช่
เตรียมตัวนะคะขยับแข้งขยับขาให้ดีถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตส่งต่อเวทีนี้นะคะให้กับคุณอเล็กธีรเดชค่ะ จะดูแลอย่างดีนี่คือสื่อถึงใครหรือเปล่าคะ
หมายถึงทาง Uranus Clinic จะดูแลคุณลูกค้าอย่างดีครับผม
ว้าวสุดยอดมากนะคะ มากี่ทีก็ประทับจิตประทับใจ
เออ
ขออนุญาตแซวเสื้อด้านหลังของคุณได้ไหมคะวันนี้เอามีด้านข้างด้วยด้านแขนนี่คือช่วงนี้รู้สึกว่าจะเดินตามคุณบ่อยๆนะคะ
ฮะ อ๋อ อ๋อ
มีความหวานมีความข้างรัก อ่ะไปไม่เป็นเลย อ่ะหยอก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 เนาะนะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้คุณจะหวานหวานเป็นพิเศษ
อ่ะไม่ผมกำลังคิดมุกอยู่ ที่เสื้อมันเป็นรูเนี่ย
มุกอะไร อะไรเอ่ยอะไร
ช่วยไหม ไม่มีเหรอ ที่เสื้อมันเป็นรูเนี่ย
ก็นั่นแหละเอาเป็นว่าช่วงนี้คุณหวาน งดเดินตามบ่อยๆ
ครับ ผมอาบน้ำนะ
อาบน้ำไหม
อืม
อาบน้ำเนาะชอบทานของหวานไหมคะหรือชอบคนหน้าหวานหวานน่ารักน่ารัก
ชอบครับ อยากกินข้าวเหนียวอยากกินข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง ตอนนี้กำลังฮิตนะกำลังอินนะคะกินบ่อยๆก็อ้วนถามนิดนึง
ครับผม อยากกิน ข้าวเหนียวทุเรียนก็ได้อ่ะ
ข้าวเหนียวทุเรียนก็อ้วนเหมือนกันคือของอร่อยอร่อยแสดงว่าที่คุณพูดมาของโปรดของคุณเลย
อ๋อ ใช่ครับ
แล้วทานบ่อยๆนี่เป็นไงคะ
อ้วนสิครับ
พอมันอ้วนแล้วมันต้องทำยังไงคะคุณ
เราก็ต้องดูแลตัวเองเราก็ต้องดูแลตัวเองนี่เป็นไงล่ะ
เราเข้ากันแบบนี้เลยเราเข้ากันแบบนี้นะคะต้องบอกว่าแน่นอนว่าอาหารเมืองไทยขนมหวานเมืองไทยของคาวของหวานเรียกว่าอร่อยเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยชอบ
อ่า ใช่
enjoy eating อยู่แล้วพอทานเข้าไปเยอะแน่นอนว่าก่อให้เกิดเรื่องของไขมันสัดส่วนส่วนเกินต่างๆเยอะมากและอย่างคุณอเล็กเนี่ยดูแลตัวเองยังไงเพราะว่าคุณก็มีรายการของคุณอาหารของอาเล็กตอนนี้คือ
จริง ครับ ใช่
EP หลาย EP แล้ว EP 70นี่ก็ถือว่ากี่ล้านแล้วอะที่ไม่อัปเดตเลยตอนนี้เท่าไหร่ละ
ครับ ร้านนิดๆนะ
ล้านนิดๆแล้วเห็นไหม EP 70อย่าลืมไปดูกันนะคะอาหารของอาเล็ก
ครับผม เคยดูอาหารของอเล็กไหมฮะ ว้ายโอเค
ดูไง
เคยดูไหมคะ
ดูอยู่เสียงอาจจะเบาเพราะใส่แมสอยู่
ไม่พูด
นะคะแน่นอนว่ามันทำให้อ้วนนะแล้วอย่างนี้คุณมีเทคนิคยังไง
ครับผม ใช่เราออกไปทำรายการออกไปกินเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบน้ำหนักขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองแต่ว่าจากอย่างเล็กเองเนี่ยชอบออกกำลังกายแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ค่อยมีเวลา
ใช่ ค่ะ
ลองแวะมาที่ Uranus Clinic ครับผมเพราะว่าตอนนี้เขามีเรียกว่าเป็นเครื่องที่เรียกว่า LipoFat High Intensity Focus Electromagnetic เป็นเครื่องชื่อยาวๆแบบนี้แต่ว่าไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด
ยังไงคะ
คือเราแค่ไปนอนเฉยๆนอนเล่นมือถือก็ได้30นาทีจะเทียบเท่ากับการที่เราเนี่ย
ค่ะ
ซิทอัพ 36,000 ครั้ง
คือเยอะมากเลยนะถามว่าเราชีวิตจริงเนี่ยเราไม่สามารถ
ใช่
sit up ได้ถึง 30,000 หรอกเอางี้แล้วอันนี้คือย่นระยะในการ
ใช่ครับผม
sit up ของคุณทั้งปี
อ่ะ
รวบตึงมา30
สาขาก็ แสดงความยินดีด้วยจริงๆครับผมแล้วก็ขอให้หลายๆสาขาที่กำลังจะตามมา ปังๆเหมือน12สาขาที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ ฝากแฟนๆอย่าลืมแฮชแท็กด้วยแฮชแท็กว่าอะไรฮะ
แฮชแท็กยูเรนัสคลินิก
แฮชแท็ก Uranus Clinic ด้วยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะนะคะก็ บอกเลยว่าไม่ได้เจอแค่คุณที่นี่จริงๆเราเจอกันหลากหลายที่แล้วที่คุณไป
ครับ
survey ขออนุญาตประกาศต่อเลยนะว่าคุณจะได้ไหม
ครับ อ๋อได้ครับผม
list นี่ยาวไปถึงโอ้โห สิงหาคมนะจ๊ะเหล่า FC แฟนคลับนี่ เกลียดการอวยยศตัวเองขึ้นมาอยู่ดีก็อวยอยู่ดีก็ร่างใหญ่ขึ้นมานะคะ
ครับ <laughs> ครับผม
วันนี้นะคะก็คือได้เจอคุณอเล็กที่นี่นะคะกับเดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็เดี๋ยวจะไปกันต่อนะคะสำหรับเดือนพฤษภาคม2ที่เลยทีเดียวนะคะกับวันเสาร์ที่
ครับ ครับ
14 พฤษภาคมค่ะที่
อืม
โรบินสัน นะคะบ้านฉางจังหวัดระยอง
อ่าระยองระยอ
ใครไปไหวตามไปนะจ๊ะ
ง
แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคมค่ะนะคะที่เซ็นทรัลพิษณุโลกอันนี้ก็มาคู่กันกับพี่รถเมล์คนหนึ่งนิดด้วย
ครับ อ่า
นะคะแล้วก็วันอาทิตย์นะคะที่ 19 มิถุนายนเดือน 6 แล้วเนาะนะคะโรบินสันสมุทรปราการค่ะ
ครับ อืม
ตามกันต่ออีกนะคะสำหรับวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมค่ะโรบินสันจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อโอ้อยากไปเที่ยว
สิงหาเลยอ่ะ
ครับผมอ๋อนี่ผมได้ไปใช่ไหม
อยาก ได้ไปนี่คือคิวของคุณทั้งหมดที่ฉันพูด
อ๋อ
แบบว่าจะได้แบบเจอคุณอเล็กยาวๆแบบนี้ฝากติดแฮชแท็กให้
อยากไป เที่ยว ครับผม
Uranus Clinic กันด้วยนะคะจะได้ enjoy และเจอกันแบบนี้ด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะ
น่ารัก เอาล่ะฝากผลงานกันดีกว่านะคะมีอะไรให้ได้ติดตามเห็นได้ข่าวไปเล่นมิวสิกวิดีโอให้กับคุณแจ็คด้วยนี่คุณแพ้บาสเขาแล้วคุณยังไปเล่นเหรอเล่นฟรีป่ะคะเนี่ยมีค่าตัวไหมอ่ะ
อ๋อ ไม่มี
เขาไม่ให้เนาะ
ช่วยช่วยกัน
ช่วยกันแจ็คกันเนาะก็แจ็คอะ
แจ็คกับแจ็คกัน ครับก็
แจ็คแฟนฉัน
ฝาก MV แจ็คแฟนฉันเลยแล้วกันครับผมพรุ่งนี้
ค่ะ
ได้ดูกันนะครับผมแล้วก็ฝากรายการอาหารของอาเล็กเคยดูไหมครับข้างบน
ค่ะ
อาหารของอาเล็กเรื่องกิน ฉันถามข้างบน เราเล่นฝากอาหารของอาเล็กด้วยผมแล้วก็ตอนนี้ถ่ายทำซีรีส์อยู่ครับผมเรื่อง Return Man จะ on air ทาง Viu แอปพลิเคชัน Viu ครับผม
ก็ติดตามกันได้นะคะทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะทุกช่องทางด้วย
ยังอยู่ช่อง3อยู่นะ
ยังอยู่ช่อง 3 อยู่อยู่ช่อง 3 อยู่นะคะก็ติดตามกันได้นะคะวันนี้ก็สุดยอดมากเลยนะคะขอเสียงตบมือนะคะให้กับคุณอเล็กธีรเดชของเราด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
และเดี๋ยวให้คุณ อเล็ก
ยาอมต้องเข้ายาอมต้อง
ค่ะเดี๋ยวให้คุณอเล็กอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะเพราะว่าลำดับถัดไปขอเรียนเชิญค่ะคุณนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะติดแฮชแท็กให้เราด้วยกับ Uranus Clinic คุณจะได้เจอเหล่าดาราศิลปินต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวกับทาง Uranus Clinic ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณค่ะนะคะคุณอเล็กธีรเดชด้วยนะคะเดี๋ยวให้คุณอเล็กธีรเดชค่ะนะคะลงไปที่ photo backdrop ด้านล่างเพื่อถ่ายภาพนะคะกับทีมผู้บริหารด้านล่างและลูกค้า VIP ค่ะ เห็นไหมมีความสุขสนุกสนานมีรอยยิ้มกันไปนะคะวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มจากทุกท่านเพราะว่าทุกท่านใส่แมส ได้ถ่ายภาพด้วยแบบใกล้ชิดเลยทีเดียว และในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญลูกค้า VIP ท่านที่2ค่ะคุณณภาวันค่ะ คุณณภาวันค่ะ อยู่นะคะเชิญค่ะ ขออนุญาตประกาศท่านที่3ต่อเลยนะคะลูกค้า VIP สิริอมรค่ะคุณสิริอมรค่ะ ถ้าอยู่แล้วเรียนเชิญ standby ได้เลยค่ะมาแล้วนะคะ ท่านที่4ค่ะคุณพันนิพาค่ะคุณพันนิพาค่ะที่ photo backdrop ได้เลยค่ะก็ท อยู่ไม่ได้นะ ต้องมาถ่ายรูปก่อน อบอยู่เหรอคะเห็นมาได้ทำเล็บเจลของกับเราได้ฟรีด้วยได้ถ่ายรูปนะคะ กับคุณอเล็กด้วยเชิญค่ะเดี๋ยวค่อยมาทำเล็บต่อ เชิญค่ะและท่านสุดท้ายคุณโบค่ะ คุณโบโอเคค่ะ และท่านสุดท้ายคุณนัทนิชาค่ะ standby ที่เคาน์เตอร์ backdrop ได้เลยคุณนัทนิชาค่ะ มาแล้วนะคะใช่คุณเสื้อ ลูกค้าเสื้อเหลืองหรือเปล่าคะคุณนัทนิชาเนาะใช่ใช่ไหมคะโอเคค่ะ และฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยในส่วนของวันพรุ่งนี้นะคะ รอบเวลาบ่าย 2:30 นเป็นต้นไปคุณจะได้เจอนะคะพรีเซนเตอร์ของเราพี่รถเมล์คนึงนิดและคุณอาร์ตพสุดค่ะเราจะมีไลฟ์สดสตรีมมิ่งกันแต่ใครอยากจะดูสดๆเลยแวะมากันได้นะที่อีเวนต์ของเรานะคะมาร่วมกิจกรรมกับเราได้ บ่าย 2:30 นค่ะวันพรุ่งนี้ค่ะ บ่าย 2:30 นวันพรุ่งนี้นะคะมีดารากันมาถึง2ท่านด้วยกันค่ะ แวะมาร่วมกิจกรรมกับเราได้เนาะเอาล่ะวันนี้ <laughs> สนุกสนานเหมือนเคยนะคะก็ต้องขอบคุณค่ะลูกค้าทุกท่านเลยที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วก็ เข้ามานะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของ Uranus Clinic ค่ะแล้วก็ขอบคุณอเล็กซ์ธีรเดชด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่เพราะว่าคิว ไปกับทาง Uranus Clinic ของเรานี่ยาวเลยนะคะทุกเดือนเลยทีเดียวติดตามกันได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Uranus Clinic ด้วยสำหรับรอบนี้ของหน้าที่การประชาสัมพันธ์ของนุ้ยแล้วเจอกันใหม่รอบหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ